แล้วน้ำยาป้ายแล้วไปแช่น้ำกรด อะไรที่เป็นลายเส้นเนี่ยมันก็อยู่น้ำกรดกดกัดลงไป มันก็จะเป็นหลุม ไอ้ตรงที่ป้ายน้ำยามันก็จะไม่น้ำกรดก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ฉะนั้นเหรียญน่ะที่สร้างนะโดยการกัดกรด ก็คือเหรียญที่ตัวหนังสือเป็นรังผึ้งทั้งหลายแหละ เห็นป่ะ คำว่าแจกลูกเสือเนี่ย ตัวหนังสือเป็นเม็ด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 เป็นสิวอะ แต่เป็นขู่ขา ได้ครับพี่โจโจ้นะฮะ นะครับ นี่ เนี่ยคือกัดกดตัวหนังสือจะเป็นเม็ดไหมเหมือน